สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม วันนี้ผมก็วันนี้ อี พี สามแล้วนะครับ ผมจะมาเล่นบอลสตาร์ มาเล่นกันเลยนะครับ
Ha ha!
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ผมไม่ใช่คนแปลกหน้านะครับ
เริ่มเลย
อันนี้ อันนี้คนที่เล่นไดนาไมต์อ่ะ คือผม อี พี สองครับ กับ อี พี หนึ่งด้วย
รอก่อนนะครับ ยังไม่มีใครมาเล่นเลยนะครับ คุณผู้ชม เข้าใหม่นะครับ ใกล้ๆออกใกล้ๆ
ร้านนี้ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่ โอเคเปลี่ยนตัวละครแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า น่าเบื่อละ
กูพูดใกล้ๆ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวละครแล้วนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าน่าเบื่อแล้ว ยังเลือกอยู่นะครับ ที่พูดเมื่อกี้คือผม
I'm so overpowered
ไม่ ที่เล่นไดนาไมต์นะ
about this.
ให้อีกคนแนะนำให้เลยแล้วกัน ตัวไหนดี เลือกเลย
ผมเลือกอยู่นะครับ นี่ นี่
มีคนแนะนำให้ละ เราเลือกเลยครับก่อนหนึ่งหนึ่งอัน ผมไม่ค่อยมีตังค์
เอาไกล
Watch the birdie!
อ่ะผมเลือกผมเลือกแล้วนะครับ มา
มาเริ่มกันเลยนะครับ
เริ่มกันเริ่มกัน
ให้คุณผู้ชมไม่ได้เสียเวลานะครับ เริ่มกันเลยครับ
It's gonna be a trip!
Let's go! Yeah!
เดี๋ยวนี้ผมตายแล้วนะครับ ผมจะเกิดแล้วครับ
Yeah! Yeah! Yeah!
อันนี้ผม อันนี้ผมตายเพราะมันบังคับยากนะครับ แล้วมันก็เร็วด้วย
เอาตัวอื่นดีกว่า
I believe you got pwned.
คน ผมว่า
I bring you the gift of darkness.
ตอนนี้มันบังคับยากไปหน่อย ต้องเปลี่ยนตัวดีกว่า ใส่ skin ด้วย
เริ่มเลยนะครับ
Have much fear, Mortis is here.
อันนี้ผมเล่นตัวโหดด้วยนะครับ
แล้วตอนนี้มีตัวโหดนะครับ
I am a creature of the night. Dash and destroy. You fiend!
เออ
No! Mortis, the mortal! Have much fear, Mortis is here!
Rocket Rain!
Let's leap the cat on the table.
That's got brawn and beauty.
อืมครูเลย
นี่เราทั้งสองคนเลือกเป็น skin คล้ายๆกันเลย แต่ของผมเป็นสีแดงด้วย
Brawn and beauty. No way! Ow! Prime time, baby! That hurts! Sorry, noob. Ah! Too pretty for pain!
ผมขอลาคุณผู้ชมแค่นี้นะครับ ตาหน้า อี พี สี่นะครับ